กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถือผ้าเขา จะเข้าเขาเนาะ สั่นตัว เนาะ สั่นตัว ตัดไม้หลักเสาหัว เนาะนี่ ก็คือหัวนี่มันมันมันดอกมาเลย ตัดไม้มาเฮ็ดไม้ ยังบ่พอยังไปตัดอีกอย่างมาก โดยกระทั่งสลาการ ต้องขอบคุณขอบคุณทางเมนูคำสอนหลายๆเด้อ โดยเนาะที่ว่า ฝากเงินมาให้สลาเปลี่ยนโซจักสเต็งแล้วก็ให้สลาไปใส่ป้ายรถเนาะ โดย ก็คอยเบิ่งแยงสลากับลูก แล้วก็คนทุกข์ยากทุกๆคนที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยเนาะ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงอันนี้ลูกเฮ็ดผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยแม่หลายๆเด้อ ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินคำไหลมาเทมาเด้อแม่เด้อ แม่ซอยมาทำได้ก็ขอให้ขึ้นกลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ แต่ว่าสลายังบ่ทันได้ไปเอาเงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่แม่ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือเนาะ โดย สละจะบ่มีวันลืมพระคุณของแม่กับครอบครัวเนาะและกับผู้ใหญ่ใจบุญมาสุขุสุคน ยังคิดฮอดคิดถึง โดยแม่ๆที่ที่เคยช่วยเหลือผ่านๆมาก็ บ่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสละกับเมื่อยเนาะแบกไม้มาแต่ป่าพู้น อ้าวจ้ะเจ็บสันหลัง คอยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยนะเพราะว่าสลากกับ ลุกบ่ค่อยไหวหั้นนะ แต่ก็คอยเฮ็ดไปถ้าว่าเราแฮ่งบืนหนักมันแฮ่งสิเจ็บหนัก โดยเนาะ มาหลังจากที่พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหัวแล้วกันเนาะเสียหญ้าจักเล็กน้อยจังสิออกไป โอ้ยหิวข้าวเด้อบัดนี้สิเสียหญ้าไปหิวข้าวซ้ำ
หยาบอยู่เขาหมดเนาะ
อืม เอายังไม่ข้าวเที่ยง เขาไปตัดไม้แบกไม้ในป่ามาพกลำพกยาว
โอ้ยคือว่าอาบน้ำมาเสียบน้ำไปเลยอีกแหละ
มันหนาวเนาะขี้ข้านน้ำเลย ขนาดผู้ใหญ่ยังขี้ข้านน้ำ
เบิ่งได้สิหัวนี่เด้อ เบิ่งเบิ่ง สิหัวนี่เบิ่ง
เบิ่ง ดูว่ามันมันหวานหนามเบิ่ง
หืม
โจกโจกเลยเชียงทอง
แม่แต่แท้
เชียงทองโจกโจก โอ้ยลงมาเลยเด้อขาตั้งกล้องข่อยนะชิวพาโทรศัพท์กับปิ้วบ่เนาะ โกโก้ เนาะขาตั้งกล้องสลาดเอกสารเพิ่นหัว <laughs> สบายดีเด้อทางน่ะ
สบายดีเด้อ
โอ้หมกบวบนี่เนาะ
เต้นๆเลย
ช่างมันยาวแท้
หมายพันใหญ่พันยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้
โดย
ซ้อนเด้เนาะ ซ้อนหมกบวบยาวๆ
ใหญ่ยาวตลาดอยู่วะ
เออซ้อนเด้ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ
พันใหญ่พันยาว
ของเพิ่นนี่พันใหญ่พันยาวไปแล้วดิ
อันนี้ก็เงาคนได้ยังไง
อืม
รถทั้งเงาพร้อม
อาจจะมาเป็นเวียกอะไร
แม่นไปแล้ว
เป็นรปภบ่
เออเป็นรปภ
ผู้หญิงเข้ามาบ่
จ้า จำหัวหน้าเพิ่น
อาจจะมาจะไปเฮ็ดเวียกนะเพราะเราเป็นรปภเลย เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานเลย <laughs> สวมชุดเลยนะเออ
บริษัทแดนนั่น
เดือนเท่าไหร่
ล้านเอ็ดกับสองล้าน
อืม โดยเนาะก็ ตลาดที่ออกไปข้างนอกอะพอเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ โดยไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี